คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้การใช้งาน GitHub Actions กันนะครับผมก็ GitHub Actions นะครับมันคือแพลตฟอร์ม ซี ไอ ซี ดี หรือว่าก็คือ Continuous Integration แล้วก็ Continuous Deployment นะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถสร้าง workflow อัตโนมัติ เพื่อสร้างทดสอบแล้วก็ deploy โค้ดของเราได้โดยตรงจาก GitHub Repository ของเราเองนะฮะ ทีนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนมาดูส่วนประกอบหลักของ GitHub Actions กันก่อนนะนะครับ เพราะว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มสร้าง workflow ตัวแรกของเรานะครับ ก็มาทำความเข้าใจส่วนประกอบพื้นฐานกันก่อนนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมี หก ส่วนด้วยกันนะครับอ่ะมาดูส่วนแรกกันก่อนก็คือ workflow นะฮะ workflow เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ YAML นะฮะที่จะเป็นตัวกำหนดขั้นตอนทั้งหมดของกระบวนการอัตโนมัติ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ .github แล้วก็ workflow ในโปรเจกต์ของเรานะฮะ จากนั้นถัดมานะครับก็คือ event นะครับผม event เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ trigger หรือว่าทำให้ workflow เนี่ยทำงานนะครับ อย่างเช่นการ push code การเปิด pull request การสร้าง release หรือแม้กระทั่งการตั้งเวลาก็คือ cron job นั่นเองนะครับ จากนั้นถัดไปนะครับก็คือ job นะนะครับ job เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของขั้นตอนที่จะ run บน runner เดียวกันนะครับหนึ่ง workflow เนี่ยสามารถที่จะมีได้หลาย job แล้วก็ job สามารถ run แบบขนานกันได้นะครับ จากนั้นนะครับ step นะฮะ step เนี่ยก็คือจะเป็นคำสั่งเดี่ยวๆ ที่ดำเนินการภายใน job นะครับ ก็อาจจะเป็นสคริปต์ที่กำหนดเองหรือว่า action ที่นำมาใช้ซ้ำได้นะฮะ จากนั้นนะครับ action นะครับ Action เนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำหน้าที่เฉพาะอย่างนะครับ อย่างเช่นการตรวจสอบโค้ด การติดตั้งแพ็กเกจ การ deploy แต่ละ Action เนี่ยจะเป็น repository ของตัวเองบน GitHub นะครับผม และก็สุดท้ายนะครับก็คือ runner นะนะครับ runner ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ GitHub host นะฮะ หรือว่าเราเนี่ยจะ host เองก็ได้นะนะครับ ก็มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ run job ของเราเองนะครับ แล้วก็มันเนี่ยจะรองรับระบบปฏิบัติการที่หลากหลายด้วยนะ อย่างเช่น Ubuntu Windows แล้วก็ Mac โอ เอส นะนะครับผม โอเคนะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหลักของ GitHub Actions นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาสร้าง workflow แรกของเรากันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างเป็น workflow ง่ายๆ ที่มันจะทำงานเมื่อมีการ push code ไปยัง branch main นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความ hello GitHub Actions กันนะฮะ อ่ะ อันดับแรกเลยครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปที่ GitHub ของทุกคนนะนะครับ แล้วก็เรามาสร้างนะครับเป็น new repository นะฮะ โอเคนะ ทีเนี้ยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ หรือจะตั้งตามนี้ก็ได้นะ ก็คือจะเป็น my first actions นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตามนี้เลย แล้วก็ create repository ได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะ ก็แค่นี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราไปสร้างโฟลเดอร์นะ หรือว่าสร้าง directory นะ ก็คลิกขวานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างนะครับ ชื่อว่าเอาเป็น learn GitHub Actions นะฮะ อ่าจากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลากโฟลเดอร์ตัวนี้เข้ามานะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างนะครับ ก็คือเราจะมาสร้างจริงๆ จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า .github นะฮะ อ่าแล้วทีเนี้ยข้างในโฟลเดอร์ตัวนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์อีกตัวหนึ่งชื่อว่า workflows นะฮะ โอเคนะ อ่ะสองตัวนี้นะฮะ ทีนี้นะครับข้างในตัวโฟลเดอร์ workflows เนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับ new file นะนะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า hello dash world yml อ่า นะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยเขียนโค้ดตามนี้เลยนะ ก็คือจะมีในส่วนของ name นะฮะ เราจะตั้งชื่อว่า my first workflow จากนั้นนะครับก็จะมี on นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะมี push นะครับ แล้วก็ branches นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะมีอ่ากำหนดเป็น main นะ อันนี้ก็คือ workflow นี้เนี่ยมันจะทำงานเมื่อมีการ push code ไปยัง branch main นั่นเองนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือ jobs นะฮะ ก็จะมี build นะฮะ มี runs on นะฮะ อันนี้เราก็จะใช้เป็น Ubuntu latest นะนะครับ อ่า อันเนี้ยก็คือ job เนี่ยมันจะ run บน Ubuntu นะฮะ แล้วก็ถัดไปก็คือ steps นะฮะ อันนี้ก็จะมี name นะครับ ก็คือจะเป็น say hello แล้วก็จะมี run นะครับ ก็จะให้มัน run echo ตามด้วยข้อความ hello GitHub Actions อ่า นะครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันสักนิดหนึ่งว่าไอโค้ดตรงเนี้ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ อ่ากด save ไปนะฮะ อันดับแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นชื่อของ workflow ซึ่งชื่อตัวนี้นะครับก็จะแสดงในหน้า GitHub Actions นะฮะ จากนั้นถัดมาครับก็คือจะเป็น on push ตัวนี้นะฮะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นการกำหนดว่า workflow นี้เนี่ยจะทำงานเมื่อใดนะครับ ในที่นี้ก็คือเมื่อมีการ push code นั่นเองนะครับ จากนั้นถัดมาก็คือ branches นะฮะ main ตัวนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นการระบุว่าเฉพาะการ push ไปยัง branch main เท่านั้นที่จะ trigger นะนะครับ จากนั้นถัดมาครับก็คือ jobs นะฮะ jobs เนี่ยมันจะเป็นบล็อกที่กำหนด job ต่างๆนะครับ ซึ่งในที่นี้มันจะมี job เดียวนะก็คือชื่อว่า build นะฮะ โอเคนะ จากนั้นนะครับก็คือ runs on นะครับผม อันนี้เราก็จะมี runs on Ubuntu latest นะครับ อันนี้จะเป็นการระบุว่า job นี้เนี่ยจะ run บน runner ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Ubuntu เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ โอเค จากนั้นถัดมาครับก็คือ steps นะ ซึ่งบล็อกตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการกำหนดขั้นตอนต่างๆ ภายใน job นะนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็น name say hello อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อขั้นตอนที่มันจะแสดงใน log นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวนี้ run echo hello GitHub Actions นะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งที่จะ run นะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นคำสั่ง shell นะนะฮะ โอเคนะครับ ก็แค่นี้นะครับทุกคน ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการ commit แล้วก็ push code ตัวนี้นะ ไปที่ repository ของเราอ่ะ ก็เดี๋ยวเปิดนะฮะ terminal ขึ้นมาก็มาที่ view แล้วก็ terminal จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตามขั้นตอนนี้ก่อน อ่ะ อันดับแรกก็ git init นะฮะ ต่อไปก็คือ git add นะนะฮะ อ่ะ git add จุด อ่า แล้วก็ commit นะนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ commit นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้นะฮะ git commit dash m แล้วก็ตามด้วยข้อความก็คือ add first GitHub Actions workflow โอเคนะนะฮะ enter ไป โอเค จากนั้นนะครับก็คือเราจะใช้นะฮะ git branch main แล้วก็ตามด้วย git remote add นะฮะ อ่า สุดท้ายก็คือ git push นะ โอเคนะฮะ อ่า นี่ครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือโค้ดเนี่ยมัน push ขึ้นไปบน GitHub repo แล้วนะฮะ ทีนี้หลังจากที่เรา push code แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ repo ของเราก็มา refresh หนึ่งครั้งนะครับ โอเค นี่ฮะ เห็นไหม มันจะมีนะฮะ add first GitHub action workflow เห็นปะเป็น pending อยู่นะฮะ โอเคนะ อ่ะ ทีเนี้ยจริงๆ เนี่ย เราสามารถมาที่ตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็คือมาที่ actions ตรงนี้นะนะครับ ก็ลองคลิกมาปุ๊บ มา ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าอะไรครับ one workflow run นะฮะ อ่ะ ตรงเนี้ยจะเป็น all workflows ที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูได้นะนะครับ ก็จะเห็นว่าอะไรนะครับ มันจะมีตัวนี้ my first workflow กำลังทำงานอยู่เห็นไหมนะฮะ หรือว่ามันจะแสดงว่าทำงานเสร็จแล้วนะนะครับ อ่า จริงๆ เราก็สามารถคลิกที่ชื่อ workflow ตรงนี้ได้นะครับปุ๊บ อ่า นี่ฮะ จากนั้นเราสามารถคลิกที่ job ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ชื่อว่า build นะฮะ ก็ตามโค้ดตรงนี้เลยเห็นไหมนะฮะ อ่า อ่า สามารถลองคลิกมาดูนะครับปุ๊บ อ่า คลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหมจะมีอะไรครับ มันก็จะมีนะครับเป็น log นะฮะที่เราสามารถดูได้เห็นไหมนะครับสามารถ search ได้ตรงนี้นะฮะ ทีเนี้ยเราสามารถคลิกที่step ต่างๆนะ อย่างเช่นตัว say hello ตัวนี้นะ ลองคลิกดูนะครับ อ่า นี่ฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าอะไรครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี output ว่า hello เห็นไหม GitHub Actions อ่า นะครับ นี่เป็นข้อความตรงนี้นะฮะ โอเคนะนะครับผม จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูการใช้ actions ที่มีอยู่นะฮะ จริงๆ เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า GitHub Marketplace อยู่นะนะครับ ซึ่งมันก็จะมี actions ที่สร้างไว้ล่วงหน้ามากมายเลยที่เราสามารถนำมาใช้ใน workflow ของเราได้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาลองเพิ่มขั้นตอนที่ใช้ action ในการ check out code จาก repository ของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมานะฮะที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ hello world yml ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการแก้ตรงนี้นะ ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาที่step ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มตรงนี้ไป อ่า ก็คือจะเป็น name นะฮะ ชื่อว่า checkout repository อ่า นี่ฮะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มขั้นตอนนี้นะฮะ แล้วก็เราจะมีการใช้ uses นะฮะ แล้วก็มีการใช้นะครับ actions slash checkout Add วี โฟร์ นะฮะ อ่ะ ตรงนี้อธิบายนะครับคืออะไรนะฮะ อันนี้ก็คือเราเนี่ยมีการใช้ action ที่ชื่อว่า checkout นะฮะ อ่า ก็คือนี่นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น official action จาก GitHub เลยนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ดึงโค้ดทั้งหมดจาก repository ของเรามาไว้ใน runner เพื่อให้ job อื่นๆเนี่ยสามารถเข้าถึงไฟล์ได้นะครับ ส่วน add วี โฟร์ ตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นการระบุเวอร์ชันของ action ที่เราจะใช้นะฮะ โอเค ก็เป็นเวอร์ชันสี่ ตามนี้นะครับ อ่า โอเค ก็แค่นี้ก็กด save นะนะครับ ทีเนี้ยพอกด save เสร็จก็ commit แล้วก็ลอง push code ดูนะครับ อ่า ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้นะครับเป็นลองเช็คอันนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ git status นะนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันก็จะมีไฟล์นะครับที่เราแก้ไขก็คือ hello world เห็นไหมทีเนี้ยเราก็ add ก่อนนะนะครับ อ่ะ ก็ git add แล้วก็ อ่า จุดนะฮะ จากนั้นก็ git commit dash m นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะเขียนว่า add checkout action นะฮะ โอเคนะนะครับ แล้วก็ enter ไป จากนั้นก็จะใช้ git push origin main นะฮะ โอเค enter ไปเลย อ่า เรียบร้อยนะครับทุกคน ทีนี้นะครับ หลังจากที่เรา push เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ก็มาตรวจสอบผลลัพธ์กันนะครับ เราก็มาที่ action เหมือนเดิมนะ อ่ะ เดี๋ยวลองคลิกกลับมาที่ action นะฮะ อ่า ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นนะว่า ก็จะมีอะไรครับ ที่เราเพิ่ง push มาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการ add checkout action เห็นไหมนะฮะ ทีนี้ลองคลิกเข้ามาดูนะครับทุกคนปุ๊บ อ่า คลิกเข้ามาที่ build นะ นี่นะฮะ แต่ทีนี้อ่าจริงๆ ผมลืมไปอย่างหนึ่งก็คือจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็คือในส่วนของการรันตรงนี้นะ อ่า เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการเอาเป็นชื่อ repo ของเรามาแสดงนะนะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า ที่เรามีการ hello GitHub Actions เนี่ยนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้นะ from นะฮะ แล้วก็เราจะใช้นะฮะเป็นการแสดงข้อมูลออกมาก็จะใช้ GitHub แล้วก็ dot repository อ่า แบบนี้นะนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนข้อความให้แสดงชื่อ repository นะฮะ อ่ะ จริงๆ ตรงนี้ก็แค่นี้นะ แล้วก็กด save ทีเนี้ยก็มาทำการ add ใหม่นะฮะ git add จุด แล้วก็ git commit dash m นะฮะ ก็คือ display GitHub repository อ่า นะฮะ enter ไปแล้วก็ git push origin main นะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้กลับมาดูใหม่นะนะครับ ก็เดี๋ยวผมคลิกมาที่ตรงนี้นะ actions นะครับ อ่า กลับมาเห็นไหมว่าก็จะมีล่าสุดที่เราเพิ่ง push มานะฮะ อ่า กดคลิกเข้ามาปุ๊บ คลิกเข้ามาที่ build นะฮะ อ่า ทีเนี้ยเรามาดูที่ say hello นะนะครับปุ๊บ อ่า นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่า เห็นไหมว่ามันก็จะมีนะครับ เป็นข้อความ hello GitHub Actions from omiler my first actions เห็นไหมก็จะเป็นชื่อ repository ของเรานะครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนก็สำหรับพื้นฐานก็ประมาณนี้นะนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในการใช้ GitHub Actions นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลองทำการ deploy เว็บไซต์ที่เป็น static เว็บไซต์ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เขียนด้วย เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับ ก็คือเราจะใช้ GitHub Actions เนี่ยในการ deploy เว็บไซต์ไปที่ GitHub Pages นั่นเองนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ซึ่งอันดับแรกครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะฮะอ่าชื่อว่าเอาเป็น my simple website ก็ได้นะฮะ แล้วก็ลากเข้ามาใน วี เอส Code นะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาสร้างอ่า index dot html นะฮะ style dot css นะฮะ แล้วก็ script dot js นะนะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกคนวางโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล มาอ่าเขียน title นะครับว่า my simple website จากนั้นก็ link style dot css มานะครับ แล้วก็ link script dot js มา โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีนะครับข้อความอ่า hello GitHub Actions นะฮะ อ่า แล้วก็จะมี tag p นะฮะ เขียนว่า this is a simple website จากนั้นก็จะมีปุ่มนะฮะ มี ไอ ดี นะครับ เป็น mybtn อ่า my button ก็ได้นะครับ แล้วก็ click me อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ซี เอส เอส นะฮะ ก็มาที่ style dot css แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าถึง body นะครับ อันนี้กำหนด font family เป็น Arial นะฮะ จากนั้นกำหนด text align เป็น center จากนั้นนะครับก็ เอช วัน ก็จะเป็นสีนี้นะฮะ อ่า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บี เอฟ เอฟ นะฮะ จากนั้นปุ่มนะฮะ เราก็จะมี padding บนล่าง สิบ ซ้ายขวา ยี่สิบ background color นะครับ เป็น สองแปด เอ เจ็ด สี่ ห้า อ่า สีนะครับ ก็จะเป็นสีขาว border เป็น none cursor เป็น pointer นะฮะ โอเค ทีนี้ก็มาที่ script dot js นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการใช้ document dot get element by id ซึ่ง ไอ ดี ก็คือ mybtn ใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็ add event listener นะครับ event click นะ เมื่อมีการคลิกนะฮะ เราก็จะมี callback function แล้วก็จะให้ alert นะว่า button clicked นะฮะ GitHub Actions rocks นะฮะ โอเค แค่นี้นะ อ่า จากนั้นนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์นะฮะ ก็คือโฟลเดอร์ github แล้วก็ข้างในโฟลเดอร์นี้จะมี workflows นะฮะ แล้วก็ข้างใน workflow เราจะมีไฟล์ main dot yml อ่า โอเคนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดนะนะครับ ก็คือจะเป็นโค้ด GitHub Action Workflow นะฮะ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อก่อน name นะฮะ ก็คือจะเป็น deploy to GitHub Pages นะฮะ ถัดมาก็คือ on นะครับ ถัดมาก็คือจะเป็น push นะฮะ ถัดมาก็คือจะเป็น branches อันนี้ก็คือเราจะ push ไปที่ main branch นะฮะ จากนั้นก็คือจะเป็น jobs นะฮะ จะเป็น deploy นะฮะ แล้วก็ runs on เดี๋ยวผมมาอธิบายนะ อันนี้ให้เขียนตามก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็น Ubuntu latest เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ทีนี้อันนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือเราจะต้องกำหนด permission ด้วยไม่งั้นมันจะมี error นะ อ่า permissions นะครับ โอเค แล้วก็เราจะมีการกำหนด contents นะฮะ ก็คือเป็น write อ่า อันนี้ก็คือมันจะเป็นการให้สิทธิ์ในการเขียนไฟล์ใน repository นะนะครับ จากนั้นก็คือจะเป็น pages ก็เป็น write นะนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการให้สิทธิ์ในการจัดการ GitHub Pages จากนั้นนะครับก็จะเป็น ไอ ดี token ก็จะเป็น write นะ อันเนี้ยก็คือจำเป็นเลยนะฮะสำหรับการ deploy ไปยัง pages นะนะฮะ อ่าโอเค ก็กำหนด ไอ ดี token ตามนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ steps นะฮะ อ่าก็จะมี name นะฮะ อันนี้จะเป็น checkout code นะฮะ uses ก็จะใช้เป็น actions slash checkout at v four อ่า จากนั้นก็จะมี name อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็น deploy to GitHub pages โอเค แล้วก็ uses นะฮะ อันนี้จะเป็นอ่าใช้ P S R S นะฮะ อ่า ให้ทุกคนพิมพ์ตามเลยนะ ระวังนะฮะ ระวังพิมพ์ผิดด้วย แล้วก็ actions dash gh dash pages at v four แล้วก็ with จากนั้นก็จะตามด้วย github underscore token อ่า แล้วก็เราจะใช้ secrets dot github underscore token นะฮะ จากนั้นสุดท้ายก็คือจะเป็น publish underscore dir นะฮะ ก็จะเป็นจุด slash อ่ะ โอเค แค่นี้นะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาอธิบายโค้ดสักนิดนึงนะครับว่ามันคืออะไรบ้างตรงนี้ อันดับแรกก็คือตรงนี้อ่ะ name นะฮะ จะเป็นชื่อของ workflow นี้ใช่ไหมนะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือ on push branches main เนี่ยคืออะไร ก็คือ workflow นี้เนี่ยมันจะทำงานเมื่อมีการ push code ไปยัง branch main นะครับ ถัดมาก็คือ jobs deploy runs on ตรงนี้นะ อันนี้ก็คืออันดับแรก jobs เนี่ยจะเป็นกำหนดงานที่จะทำใน workflow ใช่ไหมฮะ ถัดมา deploy ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่องานของเรานะครับ ถัดมา runs on อันนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดว่างานนี้เนี่ยจะ run บนระบบปฏิบัติการ Ubuntu เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ โอเค แล้วก็ตามด้วย permission ที่เราจะอนุญาตนะนะครับ จากนั้นนะครับก็คือจะเป็น step นะฮะ หรือว่าลำดับขั้นตอนที่งานจะทำนะนะครับ อันดับแรกก็คือตัวนี้อ่า name checkout code ขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นการดึงโค้ดจาก repository ของเรามาไว้ใน runner ของ GitHub Actions นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ uses ตรงนี้นะฮะ action checkout at v four เนี่ย อันนี้ก็คือใช้ action สำเร็จรูป checkout เพื่อดึงโค้ดนะฮะ ต่อไป name deploy to GitHub Pages อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอน deploy โค้ดไปยัง GitHub Pages ใช่ไหมนะครับ ก็จะมีการใช้นะครับ P S R S นะฮะ actions gh pages at v four อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้ action สำเร็จรูปที่ชื่อว่า actions gh pages v four เห็นไหมนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น action ยอดนิยมสำหรับการ deploy ไปยัง GitHub Pages เลยนะครับ ต่อมาก็คือจะมี with ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็คือจะเป็น parameter สำหรับ action ก็คือตัว action gh pages ตัวนี้นะนะครับ ก็จะมีการใช้ GitHub token ตัวนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ตามด้วย secret GitHub token อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือโทเค็นที่ GitHub Actions จะสร้างให้โดยอัตโนมัติ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะปลอดภัยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสร้างเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ publish dir dot slash นะครับ ตรงนี้จะเป็นการบอกให้ action นี้เนี่ย deploy เนื้อหาทั้งหมดในโฟลเดอร์ปัจจุบันก็คือ root ของ repository ไปยัง GitHub Pages นั่นเองนะฮะ อ่า โอเคนะนะครับทุกคนก็แค่นี้นะครับ ทีนี้หลังจากเราได้นะครับตัวไฟล์ Y M L เรียบร้อยใช่ไหมฮะ อ่า ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเราจะมาที่ GitHub นะ แล้วก็มาสร้าง repo นะฮะ มา new repo ปุ๊บ อ่ะ ก็จะตั้งชื่อว่า my simple website ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ create เลยนะฮะ โอเค ทีเนี้ยเราก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลย อันดับแรกก็ git init ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเปิด view terminal ขึ้นมา อ่า git init นะฮะ แล้วก็ git add นะ นะฮะ git add จุดก็คือ add ทุกไฟล์เลยนะฮะ จากนั้นก็คือจะเป็นการ commit นะ นะฮะ อ่ะ อันนี้เราก็ copy มาเลยก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยน อ่า commit ก็ได้ครับว่าเอาเป็น first time deploy website to GitHub Pages using GitHub Actions นะฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ enter by ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ git branch main นะฮะ แล้วก็ git อ่า remote add origin นะครับ แล้วก็ git push อ่า แค่นี้นะนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ทีเนี้ยลองมา refresh นะครับ จากนั้นทุกคนนะฮะ มาดูที่ actions นะ อ่า ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหม มันกำลัง deploy ไปที่ GitHub Pages อยู่นะครับ ก็ตามด้วยข้อความ commit ตามนี้เลย first time deploy website to GitHub Pages using GitHub Actions นะครับ โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สามารถ refresh ได้ อ่า จริงๆ ก็รอไม่นานเห็นไหม พอ refresh อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ย ลองคลิกเข้ามาดูได้นะครับ นี่ก็จะมีนะฮะ ให้เราสามารถกดคลิกมาดูได้เห็นไหมนะครับว่า เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะเข้าถึงเว็บไซต์ของเราได้ยังไงนะฮะ ก็จริงๆ ทุกคนจะต้องมาที่ settings ก่อนนะฮะ อ่ะ หลังจากเรา deploy เสร็จปุ๊บนะฮะ มาที่ settings แล้วก็มาที่ pages อ่า ทีเนี้ยให้ทุกคนนะครับมาเลือก branch ตรงนี้นะ ก็คือนี่เห็นไหมว่ามันจะมีตัว branch ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมา gh pages ก็คลิกเลย แล้วก็ save ไปเลย อ่า นี่นะ แค่นี้นะ เห็นไหม ทีเนี้ยรอไม่น่าจะเกิน สิบ วิ เดี๋ยวลองรอนะฮะ อ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ลอง refresh อีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้ายังไม่มาก็อาจจะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะ หรือมาที่ actions ก็ได้ อ่า เห็นไหมว่ามันกำลัง build นะฮะ pages build and deployment อยู่นะฮะ ก็รอจนมันเสร็จนะนะครับ ตรงนี้ โอเคนะ นะครับ ลองมา refresh ดู อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ไม่น่าจะเกิน หนึ่ง นาทีนะฮะ อ่า โอเคครับทุกคนก็นี่ฮะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ หนึ่ง นาทีนิดๆ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ดูก็ได้ นี่จริงๆก็นี่ฮะ พอคลิกมานี่เราจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ deploy ซึ่งเราก็สามารถคลิกลิงก์ตัวนี้มาได้เลย อ่า ก็จะเป็นหน้าเว็บ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้ว สามารถกดลองเล่นดูได้ อ่า เห็นไหมนะครับ นี่ หรือจริงๆเราจะมาที่ settings ก็ได้นะ นะฮะ แล้วก็มาที่ pages ซึ่งถ้ามันได้แล้วนี่ มันก็จะขึ้นว่า your site is live at นะฮะ นี่ก็เป็นลิงก์ที่เราสามารถ visit ได้ เห็นไหมอ่า โอเคนะครับ ก็นี่ฮะ จะเป็นการ deploy เว็บไซต์ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ก็คือเป็น static website นะนะครับ มาที่ GitHub Pages โดยการใช้ GitHub Action นั่นเองนะครับ จริงๆ เนี่ยมันยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นพื้นฐานตัวอย่างเบื้องต้นนะ ที่พาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับการใช้ GitHub Actions นั่นเองนะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผม ก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็น badge เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับ ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับ ก็ขอให้ติดตามและก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ